ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ลิเวอร์พูลปฏิเสธไม่ให้ FA ของอียิปต์ติดต่อกับโมซาลาห์นะครับหลังเพิ่งถูกปฏิเสธจดหมายวิงวอนในช่วงก่อนหน้านี้ กลายเป็นประเด็นร้อนและอาจจะเกิดข้อพิพาทบานปลาย ก็มีความเป็นไปได้นะครับระหว่าง FA ของอียิปต์กับทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลโดยสาเหตุนั้นมาจากการที่ สมาคมกีฬาฟุตบอลอียิปต์นั้นต้องการที่จะเรียกตัวโมฮาเหม็ดซาลาห์ให้กลับไปรับใช้ทีมชาติในเกมอุ่นเครื่องกลางเดือนนี้แต่ถ้าว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นไม่ต้องการที่จะส่งตัวโมซาลาห์ให้กลับไปรับใช้ทีมชาติและต้องการให้ตัวของโมซาลาห์นั้นอยู่ที่สโมสรลิเวอร์พูลต่อไปโดยอ้างว่าโมซาลาห์ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนและยังไม่หายดีนะครับ โดยทางลิเวอร์พูลนั้นนะครับได้ทำการส่งจดหมายของวิงวอนไปยังสมาคมฟุตบอลอียิปต์นะครับแต่จดหมายดังกล่าวของลิเวอร์พูลนั้นก็ถูกเพิกเฉยในทันทีโดยทางสมาคมฟุตบอล อียิปต์ก็ยืนยันนะครับว่าจะทำการเรียกตัวโมฮาเหม็ดซาลาห์ให้กลับมารับใช้ทีมชาติอียิปต์ในช่วงโปรแกรมทีมชาติกลางเดือนนี้อย่างแน่นอนนั่นก็เพราะว่าทีมชาติอียิปต์นั้นมีทัวร์นาเมนต์แมตช์กระชับมิตรที่จะจัดขึ้นที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเป็นฟุตบอลสี่เส้าทัวร์นาเมนต์แมตช์ มันจำเป็นจะต้องมีผู้เล่นระดับโลกอย่างโมซาลาห์ลงทำการแข่งขันในรายการนี้เพราะถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดึงดูดแฟนบอลให้เข้ามาชมเกมการแข่งขันรายการดังกล่าวนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับดังนั้นจึงเกิดการงัดข้อของทั้งสองฝั่งอยู่ในเวลานี้ตามการรายงานของเดอะมิลเลอร์นะฮะ แต่ด้านของสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับก็มองว่าการแข่งขันฟุตบอลรายการนี้นั้นมันไม่ได้มีความสำคัญกับทีมชาติอียิปต์แต่อย่างใดเพราะเป็นเพียงแค่เกมกระชับมิตรและทางลิเวอร์พูลนั้นก็ต้องการให้โมซาลาห์อยู่ที่สโมสรลิเวอร์พูลต่อไปเพราะไม่ต้องการที่จะส่งตัวนักเตะให้ไปเสี่ยงกับอาการบาดเจ็บอีกครั้งและที่สำคัญที่สุดก็คือทางด้านลิเวอร์พูลนั้นก็ต้องการให้โมซาลาห์ฟื้นฟูตัวเองจากอาการบาดเจ็บแบบเต็มที่ 100% เสียก่อนแต่ถึงกระนั้นครับทางด้านสมาคมฟุตบอลอียิปต์ก็ยืนยันว่าลิเวอร์พูลนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะตอบปฏิเสธการส่งตัวนักเตะกลับคืนสู่ทีมชาติต่อให้เกมทีมชาตินั้นเป็นเพียงแค่เกมกระชับมิตรแต่ถ้านักเตะถูกทางทีมชาติเรียกตัวทางสโมสรนั้นก็มีหน้าที่เพียงอย่างเดียวก็คือต้องส่งนักเตะให้กับทีมชาติในทันทีโดยไม่มีเงื่อนไขซึ่งเป็นกฎที่ทางฟีฟ่าระบุเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับ ล่าสุดนะครับทางด้านสโมสรลิเวอร์พูลของเรานั้นได้ปฏิเสธไม่ให้เจ้าหน้าที่และทีมแพทย์จากสมาคมฟุตบอลอียิปต์เข้ามาตรวจสอบอาการบาดเจ็บของโมซาลาห์ที่สโมสรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและห้ามให้โมซาลาห์มีการติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของสมาคมฟุตบอลอียิปต์โดยเด็ดขาดโดยทางเดอะมิเรอร์มองว่านี่อาจจะเป็นการเอาคืนของลิเวอร์พูลที่ทางสมาคมฟุตบอลอียิปต์เพิกเฉยต่อจดหมายวิงวอนของพวกเขา ดังนั้นการที่สั่งไม่ให้โมซาลาห์ไปพูดคุยและห้ามพบกับศูนย์หน้ารายนี้นั้นอาจจะเป็นการสร้างความบาดหมางให้กับทั้งสองฝ่ายอย่างแน่นอนดังนั้นเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าข้อพิพาทที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เรื่องราวทั้งหมดนั้นจะจบลงอย่างไรนะฮะและจะมีใครเข้ามาเป็นตัวกลาง ผู้สานรอยร้าวนี้ได้หรือไม่เพราะดูแล้วลิเวอร์พูลก็คงไม่มีทางปล่อยตัวโมซาลาห์กับทีมชาติอียิปต์ในเกมกระชับมิตรในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะครับเพราะลิเวอร์พูลเองณตอนนี้ก็กำลังเข้าสู่ช่วงสำคัญในการลุ้นแชมป์รายการต่างๆในฤดูกาลนี้ด้วยดังนั้นนะครับการที่โมซาลาห์อยู่ภายในทีมต่อไปนั้นจึงเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆแหละครับเพราะมันอาจจะหมายถึงการคว้าแชมป์ได้หรือไม่ได้ในฤดูกาลนี้ของลิเวอร์พูลเลยทีเดียวนะฮะ ด่วนเอริก เทน ฮากมั่นใจแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถคว้าตั๋วไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าได้ถ้าหากเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องไปจนจบฤดูกาล มองข้ามลิเวอร์พูลไปได้ยังไงถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นข่าวที่มีแฟนบอลลิเวอร์พูลในโลกโซเชียลมีเดียต่างออกมาพูดถึงกันพอสมควรเลยทีเดียวนะครับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาหลังจากที่ทางด้านของเดลิเมลได้มีการออกมาเปิดเผยแพร่บทสัมภาษณ์ล่าสุดของเอริก เทน ฮากว่าตัวของเขานั้นนะครับยังคงมีความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมของเขานั้นยังคงมีโอกาสที่จะจบอันดับที่ 5 ของตารางคะแนนเป็นอย่างน้อยและคว้าตั๋วไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าซึ่งแน่นอนว่าทีมของเขานั้นก็ยังมีโอกาสหากสามารถเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องไปจนจบฤดูกาล โดยการพ่ายแพ้ล่าสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีต่อแมนซิตี้นั่นทำให้ณตอนนี้นะครับมีช่องว่างห่างกันถึง 11 คะแนนเลยทีเดียวสำหรับพื้นที่ในตำแหน่งท็อป 4 ที่ยังเหลือการแข่งขันให้ได้ลุ้นกันอีกเพียงแค่ 11 เกมเท่านั้นในขณะที่การคว้าตำแหน่งอันดับที่ 5 นั้นน่าจะมีทางเป็นไปได้มากที่สุดเพราะณตอนนี้แมนยูก็มีแต้มตามหลังท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมอันดับที่ 5 เพียงแค่ 6 คะแนนเท่านั้นจากนั้นก็มารอลุ้นกันนะครับว่าทีมจากเกาะอังกฤษนั้นจะได้โควต้าเพิ่มไปเป็น 5 ทีมในฤดูกาลหน้าหรือไม่ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ โดยบทสัมภาษณ์ล่าสุดนะครับของเอริก เทน ฮากก็มีดังนี้ นับจากนี้เป็นต้นไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานั้นจะเจอกับบททดสอบที่แท้จริงความพ่ายแพ้ต่อแมนซิตี้ 3-1 นั้นกำลังทำให้ทีมของเราเข้าตาจนเราไม่อาจจะพ่ายแพ้ได้อีกต่อไปแล้วและเราจะต้องเก็บคะแนนให้ได้มากที่สุดนับจากนี้เป็นต้นไปนั่นว่าเรายังมีเกมมากมายให้ลงเล่นเรายังเป็นทีมที่เอาชนะคู่แข่งได้และถ้าหากต่อจากนี้ไปเราสามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้เรื่อยๆแล้วก็ทีมของเราก็จะสามารถพลิกกลับมามีลุ้นไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าได้อย่างแน่นอนผมขอพูดตรงนี้เลยว่าผมจะไม่ยอมแพ้อะไรทั้งนั้นและผมก็ไม่สนใจจากทุกสายตาที่จับจ้องว่าตัวผมนั้นจะโดนปลดออกจากตำแหน่งผมได้คุยกับเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์หุ้นส่วนคนใหม่มาแล้วและเขาก็ยังคงสนับสนุนและเชื่อมั่นผมดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยถ้าหากตัวของผมนั้น ยังคงมองโลกในแง่ดีและผมก็เชื่อมั่นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะสามารถโค่นล้มได้ทั้งแอสตันวิลล่าและท็อตแนมสเปอร์และทำอันดับแซงหน้าพวกเขาไปได้ แน่นอนว่าสิ่งที่แฟนบอลลิเวอร์พูลกำลังเกิดข้อสงสัยมากที่สุดก็คือคำพูดของเอริกเทนฮาก ที่บอกว่าจะเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องนั้นแต่ต้องไม่ลืมนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยังมีคิวที่จะต้องพบกับลิเวอร์พูลในศึกแดงเดือดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในวันอาทิตย์ที่ 7 เมษายนนี้และณตอนนี้ก็ไม่มีใครเชื่อแล้วนะครับว่าทีมปีศาจแดงจะสามารถเอาชนะลิเวอร์พูลได้อย่างแน่นอนดังนั้นการออกมาบอกว่าจะเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องให้ได้นั้นแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากต่างมองว่าการออกมาพูดแบบมั่นใจขนาดนี้มันใช่หรือไม่ว่าเขาจะสามารถเอาชนะลิเวอร์พูลได้ ผู้เชี่ยวชาญเชื่อนะครับว่ามีโอกาสที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์จะย้ายไปค้าแข่งกับปารีสแซงต์แชร์แมงถ้าหากว่ามีข้อเสนอที่ดียื่นเข้ามา กลายเป็นประเด็นที่มีการโต้เถียงกันไปในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาของสองผู้เชี่ยวชาญชื่อดังที่ออกมาพูดถึงโอกาสและความเป็นไปได้ที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์กองหน้าอันดับหนึ่งของลิเวอร์พูลนั้นจะเลือกย้ายออกจากลิเวอร์พูลตามเจอร์เก้นคล็อปไปและไปหาความท้าทายใหม่ๆในลีกต่างแดนนั่นเพราะที่ผ่านมานั้นเอเย่นต์ส่วนตัวของโมซาลาห์เคยออกมาให้ข่าวแล้วว่าความต้องการของโมซาลาห์นั้นก็คือการค้าแข่งกับทีมระดับท็อปต่อไปดังนั้นการย้ายไปค้าแข่งในลีกซาอุดิอาระเบียนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่ไกลตัวสำหรับโมซาลาห์ไปเป็นที่แล้วก็มีความเป็นไปได้ โดยเมื่อวานนี้ครับล่าสุดทางด้านของริชาร์ดคีย์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญและเป็นพิธีกรทางช่อง Being Sport ก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ในรายการข่าวก่อนเกมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยเนื้อหาสาระก็คือการพูดถึงแนวโน้มที่ทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงจะเสียคีเลียนเอ็มบัปเป้ออกจากทีมไปให้กับสโมสรเรอัลมาดริดแบบฟรีๆในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ดังนั้นทางปารีสแซงต์แชร์แมงจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้าระดับโลกคนใหม่เข้าสู่ทีมโดยด่วนโดยชื่อของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั่นก็ถูกมองว่ามีความเป็นไปได้ที่จะตกเป็นเป้าหมายของปารีสแซงต์แชร์แมง ใช่เรากำลังพูดถึงสตาร์กองหน้าอันดับหนึ่งของลิเวอร์พูลที่สัญญาของเขากำลังจะหมดลงในปี 2025 และการเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายหลังจบฤดูกาลนี้เป็นสิ่งที่น่าจับตามองเพราะลิเวอร์พูลอาจจะถูกบังคับให้ขายโมฮัมเหม็ดซาลาห์ออกจากทีมถ้าหากว่าไม่สามารถต่อสัญญาชุดใหม่ให้กับโมซาลาห์ได้ โดยทางด้านของรุดกุลิตนะครับผู้สันทัดกรณีอีกคนในรายการเมื่อได้ฟังคำพูดดังกล่าวนี้ถึงกับส่ายหัวพร้อมกับบอกนะครับว่าโอกาสที่โมซาลาห์จะย้ายไปค้าแข่งกับปารีสแซงต์แชร์แมงนั้นมันจะไม่เกิดขึ้นเหตุผลที่สำคัญที่สุดก็คือโมซาลาห์นั่นแก่เกินไปแล้ว โดยโมซาลาห์มีอายุ 31 ปีแล้วดังนั้นผมจึงมองว่าอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีของปารีสแซงต์แชร์แมง หลังจากนั้นทางด้านของริชาร์ดคีก็ได้ยกตัวอย่างไปที่ฮาร์รี่เคนของไบเยิร์นมิวนิกที่ตอนนี้มีอายุ 31 ปีเช่นเดียวกับโมซาลาห์แต่กลับมีค่าตัวในการย้ายทีมสูงถึง 90 ล้านปอนด์ผมมองว่าฟุตบอลสมัยใหม่นี้นักเตะแต่ละคนน่าจะมีอายุเฉลี่ยที่ 32-34 ปีดังนั้นโมซาลาห์น่าจะมีความสามารถค้าแข้งในทีมระดับสูงได้อีกหลายปีซึ่งผมก็มองว่ามันมีความเป็นไปได้ที่ปารีสแซงต์แชร์แมงอาจจะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวโมซาลาห์ไปแทนที่ของคิลิยัน เอ็มบัปเป้ถ้าหากมีข้อเสนอที่น่าสนใจยื่นเข้ามา และผมก็เชื่อว่าโมซาลาห์อาจจะพิจารณาข้อเสนอดังกล่าวนี้ และอาจจะเลือกย้ายออกจากลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาล ซึ่งทางลุคกลิกเองนะครับก็แย้งกลับไปอีกว่ามันไม่เหมือนกับตอนนี้โมซาลาห์แก่เกินไปจริงๆคุณต้องไม่ลืมว่าโมซาลาห์เป็นกองหน้า ดังนั้นเขาจำเป็นจะต้องวิ่งและก็วิ่งมันแตกต่างจากผู้เล่นกองกลางอย่างลูก้าโมริชที่สามารถใช้เทคนิคเฉพาะตัวเอาตัวรอดได้แม้จะมีอายุมากแล้วเพราะถ้าหากโมซาลาห์ย้ายไปค้าแข่งกับปารีสแซงต์แชร์แมงจริงๆแล้วก็เขาก็จะเป็นนักเตะแกนหลักของทีมและเขาก็จะถูกส่งลงสนามอย่างต่อเนื่องดังนั้นหากร่างกายของคนในวัย 31 หรือ 32 ปีมันก็ไม่น่าจะทนไหวอีกต่อไปแล้วแต่ถึงนั้นก็ไม่มีทางรู้หรอกว่าหลังจบฤดูกาลนี้โมซาลาห์จะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปหรือไม่ดังนั้นเราก็ต้องมารอดูกันอีกที แฟนบอลรู้หรือไม่ชาบี อลอนโซเคยแนะนำให้สตีเวน เจอราร์ดเป็นผู้จัดการทีมแทนเจอร์เก้นคล็อป แม้ชาบี อลอนโซจะเป็นตัวเต็งที่จะเข้ามาแทนที่ของเจอร์เก้นคล็อปที่สโมสรลิเวอร์พูลแต่กุนซือไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นคนปัจจุบันนั้นเคยแนะนำเพื่อนร่วมทีมเก่าอย่างสตีเวน เจอราร์ดให้ไปเป็นผู้สืบทอดในตำแหน่งของกุนซือเจอร์เก้นคล็อป ทั้งสองคนนี้เป็นเพื่อนรักกันเคยเล่นร่วมฟุตบอลด้วยกันที่ลิเวอร์พูลเป็นระยะเวลา 5 ปีในช่วงกลางถึงปลายทศวรรษ 2000 และเป็นส่วนสำคัญของทีมหงส์แดงที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี 2005 หลังจากแขวนสตั๊ดไปแล้วทั้งสองคนอลอนโซกลายเป็นหนึ่งในโค้ชที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในยุโรปขณะที่เจอราร์ดเองก็ไปรับงานเป็นกุนซือให้กับอัลอิตติฟากทีมในลีกซาอุดิอาระเบีย อย่างไรก็ตามชื่อเสียงในฐานะผู้จัดการทีมของเจอราร์ดซึ่งเคยโด่งดังมากกว่านี้ในช่วงแรกโดยอดีตกองกลางลูกหม้อของลิเวอร์พูลเคยถูกวางให้กลับไปคุมทีมหงส์แดงอีกครั้งในอนาคต เมื่อเจอราร์ดเริ่มต้นเส้นทางสายโค้ชเขาก็ถูกคาดการณ์กันว่าจะกลับไปเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลในสักวันหนึ่ง ชาบี อลอนโซอดีตเพื่อนร่วมทีมเป็นหนึ่งในคนที่สนับสนุนเขาโดยเชื่อว่าเจอราร์ดณเวลานั้นมีคุณสมบัติครบครันที่จะมาแทนที่เจอเก้นคล็อป ผมติดตามช่วงแรกของอาชีพโค้ชของเขาเจอราร์ดอย่างใกล้ชิดอลอนโซกล่าวในปี 2017 ซึ่งแน่นอนว่าเขามีคุณสมบัติทั้งหมดที่จะกลายเป็นผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมและเป็นผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลในสักวัน การมีใครสักคนที่มีความรู้ความสามารถอย่างเขาจะช่วยเหลือเยาวชนของลิเวอร์พูลแต่ก็แตกต่างกัน คุณอาจจะเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมได้แต่การเป็นผู้จัดการทีมเป็นงานที่แตกต่างออกไปเขาจริงจังมากและถ้าเขาสามารถส่งต่อข้อความนั้นได้เขาเป็นคนดีคนหนึ่ง สถานการณ์เปลี่ยนไปอย่างมากตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาโดยเจอราร์ดไม่ถูกพูดถึงในฐานะตัวเต็งที่จะเข้ามาแทนที่ของเจอร์เก้น คล็อปในฐานะ ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลในช่วงปลายฤดูกาลนี้หลังจากผลงานที่ย่ำแย่ในศึกพรีเมียร์ลีกกับแอสตันวิลล่าเจอราร์ดพาทีมชนะเพียงแค่ 13 เกมจาก 40 นัดในฐานะผู้จัดการทีม อย่างน่าประหลาดใจชาบี อลอนโซกลับกลายเป็นตัวเต็งที่จะเข้ามากุมทีมหงส์แดงลิเวอร์พูล โดยปัจจุบันก็เป็นตัวเต็งจากบรรดาบริษัทนักพนันต่างๆให้เป็นเต็งหนึ่ง ซึ่งต่างจากเจอราร์ด ชาบี อลอนโซประสบความสำเร็จในลีกชั้นนำของยุโรปโดยไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นของกุนซือในวัย 42 ปีขึ้นนำไบเยิร์นมิวนิกถึง 10 แต้มที่ด้านบนหัวตารางคะแนนบุนเดสลีกาเยอรมัน หากอลอนโซนำทีมคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันสู่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นได้สำเร็จเขาก็จะกลายเป็นผู้จัดการทีมคนแรกในประวัติศาสตร์ 120 ปีของสโมสรที่ทำได้และอาจจะเป็นเพียงแค่1ใน 3 แชมป์ที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นคว้าได้ในฤดูกาลนี้โดยลูกทีมของชาบี อลอนโซยังอยู่ในเส้นทางศึกยูโรปาลีกและเดเบโพคาวซึ่งเป็นรายการที่เทียบเท่ากับ FA คัพของเยอรมัน ด่วนเจอร์เก้น คล็อปเรียกแข้งฉายาโรลส์รอยในวัย 17 ปีขึ้นมาฝึกซ้อมกับลิเวอร์พูลชุดใหญ่ก่อนพบกับสปาร์ตาปราก ขณะนี้หงส์แดงของเรายังคงรั้งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังคงอยู่ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายของศึก FA คัพอีกด้วยตอนนี้ถึงเวลาที่จะมุ่งมั่นกับการเดินหน้าในศึกฟุตบอลยุโรปแล้วกับศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ 16 ทีมสุดท้าย วันพุธที่ผ่านมานะครับทีมสื่อของลิเวอร์พูลก็ได้แชร์ภาพการซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนเดินทางไปยังสาธารณรัฐเช็กโดยมีนักเตะเยาวชนของทีมเข้าร่วมฝึกซ้อมหลายคนหนึ่งในนั้นก็คืออามารา นาวโดกองหลังในวัย 17 ปีเท่านั้นที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมเยาวชนของลิเวอร์พูลรุ่นอายุต่ำกว่า 18 ปีและ 21 ปีในฤดูกาลนี้อามารา นาวโดเป็นหนึ่งใน 3 แข้งเยาวชนที่ลิเวอร์พูลดึงขึ้นมาเสริมทัพจากอะคาเดมี่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยเขาย้ายมาจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดโดยเข้ามาถึงแอนฟิลด์ในช่วงตลาดการขายนักเตะฤดูร้อนร่วมกับเทเอ็นโยนี่และฮาวิโอเว่นที่ย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้และวูฟแฮมตันตามลำดับ อามารา นาวโดลงเล่นกับทีมเยาวชนของลิเวอร์พูลไปทั้งสิ้น 16 นัดซึ่งถือเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมสำหรับนักเตะที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ แม้จะไม่ได้เดินทางไปสปาร์ตาปรากแต่การที่ อามารา นาวโดได้ฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลมันก็แสดงเห็นชัดเจนว่าเขาได้รับความสนใจจากเจอร์เก้นคล็อปและทีมงานโค้ชชุดใหญ่ซึ่งเป็นลางที่ดีสำหรับอนาคตของเขากับทีมแอนฟิลด์ คาร์ตันโคยกย่องอามารา นาวโดคาร์ตันโคซึ่งเป็นโค้ชทีมเยาวชนอายุต่ำกว่า 16 ปีของเวสต์แฮมซึ่งในช่วงเวลาที่นาวโดย้ายไปลิเวอร์พูลเขาได้กล่าวชื่นชมแข้งรายนี้เมื่อปีที่แล้วว่า ผมอยากจะบรรยายว่าอามารา นาวโดเป็นกองหลังระดับโรลส์รอย คาร์ตันโคลกล่าวเอาไว้กับเว็บไซต์ของเวสต์แฮมเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วเขามีเท้าซ้ายที่ยอดเยี่ยมและเคลื่อนไหวได้อย่างสง่างามกับลูกบอลเขาเล่นบอลได้ทั้งสองเท้า และยังพัฒนาการโหม่งลูกโด่งได้ดีด้วยเขาเป็นนักเตะที่มีศักยภาพสูง ก็เลื่อนชั้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลนะครับอายุเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้นเอง เจอร์เก้นคล็อปปะทะเป๊ปกัวเดียล่าอาจไม่ใช่ครั้งสุดท้ายบทสรุปของฤดูกาลอันวุ่นวายของลิเวอร์พูล การเจอกันระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้จะมีความสำคัญเพิ่มมากขึ้นเหมือนกับว่ามันยังไม่เพียงพอก็ตาม เนื่องจากจะเป็นการพบกันครั้งสุดท้ายในลีกระหว่างเจอร์เก้นคล็อปและเป๊ปกัวเดียล่า แน่นอนว่าเป๊ปกัวเดียล่าได้แชมป์มากกว่าคู่ปรับของเขาอย่างเจอร์เก้นคล็อปโดยในที่สุดก็สามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาได้เพิ่มเติมในฤดูกาลที่แล้วและคว้ามาได้ทุกแชมป์แล้ว อย่างไรก็ตามตามที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเคยกล่าวเอาไว้เมื่อเร็วๆนี้ ว่าชัยชนะเหล่านี้อาจจะมีความหมายมากกว่า สำหรับลิเวอร์พูลเนื่องจากความแตกต่างทางด้านการเงินที่เกิดขึ้นอย่างน้อยที่สุดเจอร์เก้นคล็อปย่อมต้องยอมรับนะครับว่าในการใช้เงินของเขาไม่ได้มากมายเพียงพอกับเป๊ปกูเดล่าที่ทำกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่เจอร์เก้นคล็อปก็มีฝีมือดีพอที่เทียบเท่ากับ คู่แข่งของเขาอย่างเป๊ปกัวเดียล่า ด้วยฉากหลังนี้การต่อสู้ครั้งสุดท้ายระหว่างเจอร์เก้นคล็อปและเป๊ปกัวเดียล่ายิ่งมีความสำคัญมากขึ้นแม้จะไม่มีอะไรที่จำเป็นจะต้องกระตุ้นเรื่องราวอีกแล้วเนื่องจากผลกระทบต่อการแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่ก็ยากที่จะพูดเกินจริงเกี่ยวกับความยิ่งใหญ่ของการเผชิญหน้ากันครั้งล่าสุดระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้แต่อาจจะเป็นไปได้ที่ทีมเหล่านี้จะได้เจอกันอีกครั้งในฤดูกาลนี้ และจากการเผชิญหน้ากันในสุดสัปดาห์นี้โดยการต่อสู้ครั้งสุดท้ายระหว่างเจอร์เก้นคล็อปกับเป๊ปกูล่าอาจจะเกิดขึ้นอีกที่เวมบลีย์สเตเดียมในนัดชิงชนะเลิศเอฟเอคัพ ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้เป็น2ทีมที่เข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่ในศึกเอฟเอคัพโดยเป๊ปกูล่าต้องเจอกับนิวคาสเซิลที่สนามเอติฮัดสเตเดียมบ้านของตัวเองขณะที่เจอร์เก้นคล็อปจะได้ไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ด เพื่อเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากทั้งสองทีมชนะผลการจับสลากก็จะตัดสินว่าการพบกันที่เวมบลีย์อาจจะเกิดขึ้นนั่นจะเป็นในรอบรองชนะเลิศหรือรอบชิงชนะเลิศแต่ถ้าพวกเขาได้เจอกันในรอบชิงชนะเลิศจุดจบของฤดูกาลนี้จะเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอย่างมากสำหรับลิเวอร์พูลและเจอร์เก้นคล็อป ในวันที่ 19 พฤษภาคมเจอร์เก้นคล็อปจะลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายโดยพบกับวูล์ฟแฮมป์ตันโดยมีโอกาสไม่น้อยที่ชะตากรรมของการชี้แชมป์มันจะอยู่ที่นัดนี้ที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์นี้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นคนที่ 7 มีนาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ